ให้กับเราได้ทราบ หลังจากที่เราได้ชมการซ้อมมวยของเดชฤทธิ์แล้ว ทีมงานของเราก็ได้บุกไปที่บ้านเพื่อนรักของเดชฤทธิ์ในชาติที่แล้ว เพื่อถามถึงเรื่องราวความผูกพันระหว่างเพื่อน เมื่อไปถึงบ้าน เราได้พบกับลุงจันลา เพื่อนรักเพื่อนเก่าของเขาในสภาพที่เมาสุรา แต่ก็ยังคุยกันรู้เรื่อง ลุงจันลาได้ยืนยันว่าเขาเป็นเพื่อนเก่าของจันดีจริงๆ และเคยออกขโมยวัวควายมาด้วยกัน และในสมัยนั้นหากมีใครทำให้ไม่พอใจ เขาและจันดีก็จะเข้าทำร้ายโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง ลุงจันลาบอกว่าเขารักจันดีเปรียบดังแก้วตาของเขา ถึงแม้จันดีจะกลับมาเกิดเป็นเดชฤทธิ์ในชาตินี้เขาก็ยังรักและนับถืออยู่เช่นเดิม ลุงจันลาคบกับจันดีมาเป็นเวลา35 ปี และภูมิใจมากที่จันดีกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งแล้วยังจำตนเองได้ ลุงจันลาสังเกตเห็นผมสีแดงของเดชฤทธิ์ก็รู้สึกขำ เพราะชาติก่อนผมดำสนิท แต่ในชาตินี้กลับย้อมผมแดงเหมือนฝรั่ง ทุกวันนี้ลุงจันลายังเป็นเพื่อนกับเดชฤทธิ์เหมือนสมัยที่เขาเป็นเพื่อนกับจันดี และไปมาหาสู่กันตลอด ลุงจันลาได้เล่าว่าสมัยเป็นหนุ่มนั้นเขาเป็นพี่เลี้ยงให้กับจันดี เวลาที่จันดีขึ้นชกมวย สมัยจันดีจะใช้ชื่อว่าบุญดีศิลาพร ลุงจันลาการันตีว่า หากบุญดีศิลาพรได้สวมนวมแล้วก็จะชนะอย่างเดียวไม่มีใครสู้ได้ ถึงจะกลับชาติมาเกิดเป็นเดชฤทธิ์ ฝีมือการชกก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ลุงจันลาบอกว่าเขารู้หมดว่าใครเป็นคนฆ่าเพื่อนของเขา และรู้ว่าใครบ้างที่เสียชีวิตไปแล้วใครบ้างที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ลุงจันลาก็ทำอะไรไม่ได้ และได้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ทำให้ลุงจันลารู้ว่าเดชฤทธิ์เป็นจันดีเพื่อนเก่าก็คือสมัยที่เดชฤทธิ์เป็นเด็ก เขาได้ไปซื้อไม้ขีดมาให้แม่2 กล่อง ในเวลานั้นลุงจันลาผ่านมาพอดี จึงได้ขอไม้ขีดเพื่อจุดบุหรี่ เดชฤทธิ์ก็เอาไม้ขีดไปให้1 กล่อง และเมื่อกลับมาถึงบ้าน แม่ก็ถามว่า ทำไมได้ไม้ขีดมากล่องเดียว เดชฤทธิ์ก็ตอบว่า ให้ไม้ขีดเพื่อนไป1 กล่อง เมื่อแม่ได้ยินเช่นนั้นก็ถามว่าเพื่อนคนไหน เดชฤทธิ์จึงได้พาแม่ไปพบจันลาเพื่อนเก่า แล้วทั้งสามก็ได้พูดคุยกัน ทีมงานของเราสงสัยว่า ก่อนนั้นจันดีเป็นหัวหน้ากลุ่มโจรขโมยวัวควายแต่ทำไมถึงได้คบหาเป็นเพื่อนรักกับจันลาซึ่งเป็นลูกน้อง จึงถามลุงจันลาและได้ความว่า ก่อนนั้นจันดีเป็นหัวหน้า และสั่งการเวลาออกขโมยวัวควายจริง แต่ด้วยเหตุที่ตนเป็นคนนิสัยดี นายจันดีจึงได้คบหาเป็นเพื่อน และคบกันมาตลอดเป็นเวลา30กว่าปี
แต่เขาขาเด้ ครับผมเขาขา
แต่ได้บอกไปซอยเสียวนะ
ที่ซอยจะไหนผมได้บ้านผมมา
อ๋อ
ไม่ซอยจะไหนครับ
โอ้ว่าไผขาเสียว
ก็หูอยู่
หลังจากที่ได้พูดคุยกับลุงจันลาแล้ว เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่วัดป่ายาณวิเวกอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อวัดล้านขวด เพื่อไปพบกับหลวงพ่อรอด ซึ่งท่านเป็นพยานบุคคลอีกท่านหนึ่งที่สามารถยืนยันถึงความจริงอันน่าอัศจรรย์นี้ได้ เพราะก่อนนั้นหลวงพ่อรอดท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านเสียวเก่า และในช่วงเวลานั้นเอง จันดีได้เริ่มฝึกปฏิบัติธรรมกับท่าน และได้ช่วยท่านสร้างโบสถ์โดยใช้ทั้งทุนทรัพย์และกำลังทรัพย์อย่างเต็มที่ ด้วยศรัทธาอันแรงกล้าต่อพุทธศาสนา จนกระทั่งสร้างโบสถ์สำเร็จ เมื่อเราเดินทางไปถึง หลวงพ่อรอดท่านก็ได้ทดสอบปัญญาของเดชฤทธิ์ทันที เพราะหากเดชฤทธิ์คือจันดีในชาติก่อนจริง ก็จะสามารถจำท่านได้ โดยหลวงพ่อได้บอกกับทีมงานว่า หลวงพ่อรอดนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดอื่นแล้ว จึงทำให้ทีมงานรู้สึกผิดหวังอย่างมาก ในเวลานั้นเอง เดชฤทธิ์ก็บอกกับเราว่า พระรูปนี้แหละคือหลวงพ่อรอด พร้อมทั้งยืนยันอย่างหนักแน่น หลวงพ่อท่านจึงยอมรับ และพึงพอใจที่เดชฤทธิ์สามารถจำท่านได้ หลวงพ่อรอดได้บอกกับเราว่า นายจันดีได้ไปหาท่านที่วัด แล้วบอกว่าต้องการจะเลิกเป็นโจร และอยากปฏิบัติธรรมรักษาศีล หลวงพ่อจึงได้เมตตาพาจันดีปฏิบัติธรรม ช่วงนั้น จันดีก็ได้ช่วยหลวงพ่อสร้างโบสถ์อยู่เป็นเวลา3 ปีก่อนจะเสียชีวิต เมื่อกลับมาเกิดใหม่ก็สามารถจดจำเรื่องราวต่างๆได้ และได้มาเยี่ยมหลวงพ่อตั้งแต่อายุ3 ขวบ หลังจากที่มาหาหลวงพ่อครั้งนั้นแล้วก็ไม่ได้มาหาหลวงพ่ออีกจนถึงปัจจุบันเดชฤทธิ์อายุ17 ปีแล้ว จึงได้มาเยี่ยมหลวงพ่อ โดยมากับทางทีมงาน หลวงพ่อจึงอยากรู้ว่าเดชฤทธิ์จะจำท่านได้หรือเปล่า จึงได้ลองปัญญาดังที่เราได้กล่าวมาข้างต้น
ก็เล่าเรื่องนี้
โอ้เล่าเรื่องเก่าบ่
เรื่องเก่าเรื่องอดีต
โอ้เพิ่นมาเล่าให้ฟัง
มันถือเบิด
โอ้มันถือหมด
แล้วก็
ครับผม
เอากระจำตำนี้ว่าพูดจากภาษามันของเก่าอยู่ เราคงจักว่า มีเมียอยู่บงหันมีลูกคนตัวนี้คนกับหู มันลูก แกกับลูกมีลูกสองคน มียิ่งต้องสอง ก็ว่าเป็นไม้เป็นหยัง เป็นไม้ดูแล้วมันยังสอนมาตารางเงี้ยตารางหยังกับหูเหรอเจ๊ เป็นมีดกับเป็นหยังกับ อยู่บงหันบงนี่แกก็พอเหมือน เคยมาอยู่กับพ่อบงหันบงหันกับจี้กับคือเหมือนทุกวัน
<laughs> สำหรับความพยายามในการเสาะแสวงหาคำตอบของคำถามที่ว่า ตายแล้วไปไหน ทั้งการสอบถามจากปากพยานบุคคล และหลักฐานต่างๆ ก็คงจะสามารถเป็นบทพิสูจน์ได้ว่า ตายแล้วไม่ดับสูญ และยังกลับมาเกิดใหม่ได้จริง ตามบุญกุศลที่ทำมา ทีมงานทุกคนหวังว่า สารคดีบทนี้ คงจะช่วยเป็นกำลังใจให้กับคนดีหลายๆคน ได้มุ่งมั่นทำความดีต่อไป และสิ่งสำคัญที่สุดในการนำเสนอเรื่องราวความจริงอันน่าอัศจรรย์นี้ ก็เพื่อต้องการให้คนเลวนั้น ได้กลับตัวกลับใจหันมาทำความดีกันบ้าง อย่างน้อยก็เพื่อให้เกิดสังคมที่มีคนดีมากกว่าคนไม่ดี และจะทำให้สังคมนั้นเกิดความสงบสุขอย่างถาวรได้ตลอดไป